นายกเศรษฐาเดินหน้าอย่างเป็นทางการนะครับ นโยบายการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเงินถึงมือประชาชนได้ในไตรมาสสี่ของปีนี้ ซึ่งในเรื่องเงินนี้นะครับว่าจะมาจากไหนเอาเงินมาจากไหนในการเข้าโครงการ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบให้ทางปลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้ชี้แจงครับ ทางนี้นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงแหล่งเงินของโครงการตามที่กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณได้รับมอบหมายให้ไปพิจารณาแหล่งเงินทางเลือกวงเงินถึง ห้าแสนล้านบาทนั้นว่าจะสามารถบริหารจัดการได้อย่างไร โดยขณะนี้นะครับท่านปลัดก็มีคำตอบให้ทางคณะกรรมการนโยบายแล้วนะครับว่าเงิน ห้าแสนล้านบาทนั้นสามารถบริหารจัดการผ่านกระบวนการงบประมาณได้ทั้งหมดโดยจะใช้เงินงบประมาณจาก สาม ส่วนด้วยกันครับซึ่งในส่วนแรกนั้นนะครับก็คือเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับซึ่งได้ขยายกรอบวงเงินงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เงินในส่วนที่สองนะครับมาจากการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรดูแลกลุ่มประชาชนที่เป็นเกษตรกรจำนวน สิบเจ็ด ล้านคนเศษนะครับผ่านกลไกมาตรา ยี่สิบแปด ของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับและในส่วนที่สาม ส่วนสุดท้ายนะครับมาจากการบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทางรัฐบาลจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เพิ่งเริ่มใช้จึงมีเวลาที่รัฐบาลจะพิจารณาว่ารายการใดที่จะสามารถปรับเปลี่ยนได้รวมถึงงบกลางนะครับก็อาจนำมาใช้เพิ่มเติมในส่วนนี้ถ้าวงเงินไม่เพียงพอครับ ซึ่งเมื่อรวมวงเงินในส่วนที่หนึ่ง สอง และสามนะครับก็จะเป็นวงเงิน ห้าแสนล้านบาท โดยยืนยันนะครับว่าการดำเนินการเรื่องแหล่งเงินเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพรบวินัยการเงินการคลังพรบงบประมาณและพรบเงินตราครับโดยในวันที่เริ่มโครงการในช่วงปลายปีนี้จะมีเงิน ห้าแสนล้านบาทอยู่ทั้งก้อนไม่มีการใช้เงินสกุลอื่นหรือการใช้มาตราอื่นแทนเงินและก็ขอยืนยันในเรื่องแหล่งเงินและความมั่นใจนะครับว่ามีการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนครับ